ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ที่สะหวันนะเขตนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ตั้งแต่ตี 4 แล้วครับ ตอนนี้ 7 โมงครึ่งยังไม่หยุดที่จะตกอยู่เลยนะครับ ก็น่าจะได้น้ำฝนเยอะเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 20 นะครับ เมษายนนะครับ 2567 นะครับ โอ้ สวัสดีครับน้องยีน
ฝนตกใส่หัวหนู